วันนี้ครับพามาชมที่ดิน กับวิวกังหันลมเลยนะครับ วันนี้แปลงที่ดินของเราสวยมากๆนะครับ แปลงนี้ครับทำเลดีด้วยนะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยางนะครับ ทาง เข้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านนะครับ ห่างออกไปประมาณแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถึงถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนท้องถิ่นนะครับ สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมวิทยานะครับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ วันนี้ครับพามาชมที่ดิน กับวิวกังหันลมเลยนะครับ วันนี้แปลงที่ดินของเราสวยมากๆนะครับ แปลงนี้ครับทำเลดีด้วยนะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยางนะครับ ทาง เข้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านนะครับ ห่างออกไปประมาณแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถึงถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนท้องถิ่นนะครับ ถนนลาดยาง แล้วก็เชื่อมต่อลงมาเป็นถนนดินนะครับ ถนนดินเส้นนี้นะครับ ผ่านอย่างหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับ ปัจจุบันเป็นที่ไร่นะครับ หน้าแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนน ดินถึงสองด้านเลยนะครับ คือทางด้านทิศเหนือนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ถนนดินเส้นนี้นะครับ ก็มีความกว้างประมาณหกเมตรเลยนะครับ โครงการที่จะทำเป็นถนน หินคลุกแล้วก็ถนนคอนกรีตมีแน่นอนครับถนนเส้นนี้นะครับอยู่ใกล้ๆตัวหมู่บ้านด้วยนะครับไฟฟ้าประปาก็อยู่ห่างออกไปแค่ประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับแปลงนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นแปลงที่ดินที่ทำเลดีนะครับแล้วก็ บรรยากาศดีมากๆมีลมเย็นๆนะครับแล้วก็มีวิวกังหันลมอยู่เกือบรอบแปลงที่ดินของเราเลยนะครับมองเห็น กังหันลมนะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็อยู่รอบแปลงที่ดินเลยทางด้านทิศตะวันตกด้านทิศตะวันออกด้านทิศใต้นะครับ มีหมดเลยนะครับวิวกังหันลมนะครับแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นที่ไร่อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่นะครับปัจจุบันเป็น ที่ที่ปลูก พืชการเกษตรเอาไว้นะครับปลูกเป็นมันสำปะหลังนะครับบริเวณรอบๆแถวๆนี้ก็เขาก็จะปลูกเป็นพืชไร่กันส่วนใหญ่นะครับเป็น มันสำปะหลังแล้วก็อ้อยนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านซับภูน้อยนะครับหมู่ที่สิบสี่ตำบลห้วยบงนะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาแปลงนี้นะครับทางด้านทิศเหนือนะครับ ติดกับถนนดินนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับมีหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับแล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกนะครับที่อยู่ติดกับถนนดินอีกเส้นหนึ่งนะครับก็มีหน้ากว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครับครุฑแดงนะครับนสสี่จนั่นเองนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่ ห้าไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวานะครับเจ้าของเสนอขายในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับเสนอขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับถนน ด้านหน้าแปลงนะครับเล็กน้อยนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดอยากจะมาปลูกสร้างบ้านพักอาศัยนะครับบริเวณนี้สามารถขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับเป็นน้ำจืดสนิทนะครับ สามารถที่จะมา ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับหรือจะมาจัดล็อกแบ่งขายก็เหมาะมากๆนะครับหรือจะมาซื้อ เพื่อทำการเกษตร ปลูกพืชปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆได้หมดครับดินเป็นดินดีมากๆเลยนะครับเป็นดินร่วนปนดินทรายหน่อยๆนะครับสามารถที่จะเพาะปลูกเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยบงมาประมาณแค่เก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และก็อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ มาประมาณแปดสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ของเราจะห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดมาประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับแปลงนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพนะครับมหานครนะครับ ประมาณสองร้อยสิบหกกิโลเมตรนะครับ เป็นที่สูงนะครับเป็นที่ไร่ ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆเลยนะครับถึงสามร้อยเมตรเลยนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ เหมาะสำหรับท่านใดนะครับที่ อยากจะมาเป็นเจ้าของที่ดินของโคราชนะครับแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตของ อำเภอด่านขุนทดนะครับเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับและอยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดมาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับท่านสามารถที่จะรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงของเรานะครับ เราจะใช้โดรนนะครับ ถ่ายทำแล้วก็ให้ท่านเห็นบรรยากาศวิวกังหันลมแล้วก็สภาพแวดล้อมสภาพเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณละแวกนี้นะครับ ท่านสามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงนะครับหรือท่านจะเดินทางมาชมแปลงที่ดินของเราได้ด้วยตนเองนะครับตามพิกัดใต้คลิปวิดีโอที่เราได้แนบไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับหรือจะโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของพวกเราก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับหรือจะแอดไลน์เพื่อนๆมานะครับขอดูโฉนดขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ